สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะกับสมาธิในคลิปนี้เราจะมาชมประวัติพระเดชพระคุณพระธรรมวิสุทธิมงคล หรือหลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มารับชมประวัติและก็ประสบการณ์การทำสมาธิของท่าน พร้อมทั้งการที่ท่านได้ฟังธรรมะจากหลวงปู่มั่นอย่างไร ได้ไปพบกับหลวงปู่มั่นอย่างไร ขอเชิญรับชมไปพร้อมกันครับพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน นามเดิมของท่านคือบัว โลหิตดี ท่านเป็นบุตรของนายทองดีและนางแพงโลหิตดี หลวงตาพระมหาบัวเกิดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2456 ที่บ้านตาด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เมื่อท่านมีอายุ 21 ปี บิดามารดาได้ขอร้องให้ท่านบวชเรียน เพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณตามประเพณีในที่สุดท่านก็ตัดสินใจบวชเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2477 ณ วัดโยธานิมิตร อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยมีพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโล ขณะท่านดำรงสมณศักดิ์ที่พระราชเวทีเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่าญาณสัมปันโน ครั้นบวชแล้วท่านก็ได้ศึกษาพุทธประวัติ และประวัติของพระอรหันตสาวกจนเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง ท่านจึงตั้งใจจะศึกษาพระปริยัติธรรมเสียก่อน เพราะถ้าหากว่าไม่ได้ศึกษาแล้วจะไม่เข้าใจวิธีปฏิบัติ ท่านได้ใช้เวลาในการเล่าเรียนพระปริยัติธรรมเป็นเวลา 7 ปี ก็สำเร็จปริญญาธรรม 3 ประโยค พร้อมกับสอบไล่ได้นักธรรมชั้นเอก จากนั้นจิตใจของท่านก็มุ่งออกปฏิบัติด้านเดียว ท่านจึงได้เดินทางมุ่งหน้าไปหาท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ซึ่งขณะนั้นจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าโนนิเวศ จังหวัดอุดรธานี แต่ก็ไม่ได้พบท่านพระอาจารย์มั่น ท่านจึงได้ไปพักอาศัยอยู่ที่วัดทุ่งสว่าง จังหวัดหนองคาย เป็นเวลา 3 เดือนกว่าๆพอถึงเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2485 ท่านก็ออกเดินทางไปจังหวัดสกลนคร แล้วก็ได้ไปพบท่านพระอาจารย์มั่นที่บ้านโคก ตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ขณะที่ท่านพระอาจารย์มั่นกำลังเดินจงกรมในเวลาใกล้ค่ำ ภายหลังก็ได้ฟังธรรมะจากท่านพระอาจารย์มั่น ซึ่งท่านได้กล่าวยืนยันว่ามรรคผลนิพพานเป็นสิ่งที่เป็นไปได้เสมอ และให้ผลแก่ผู้ปฏิบัติได้จริง นับแต่นั้นเป็นต้นมา ท่านก็ได้มอบตัวเป็นศิษย์และอยู่ฝึกปฏิบัติกรรมฐานกับท่านพระอาจารย์มั่นอย่างเด็ดเดี่ยว มีจิตมุ่งมั่นอยู่กับสมาธิภาวนาเท่านั้น รวมเวลาที่ท่านอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นทั้งหมด 8 ปี จวบจนกระทั่งท่านพระอาจารย์มั่นได้ละสังขารไปในปีพุทธศักราช 2492 ครั้นเสร็จงานพระราชทานเพลิงศพท่านพระอาจารย์มั่นแล้ว ท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดป่าบ้านหนองผือ1 พรรษา แล้วก็อยู่จำพรรษาที่วัดบ้านห้วยทราย อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารอีก4 พรรษา และจำพรรษาที่จังหวัดจันทบุรี1 พรรษา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2498 ท่านได้ทราบข่าวว่าโยมมารดาของท่านป่วย ท่านจึงได้เดินทางกลับมาตุภูมิที่บ้านตาด เพื่อดูแลโยมมารดา ชาวบ้านได้นิมนต์ท่านให้อยู่เป็นหลักที่นั่น เพื่อที่จะได้เป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้าน โดยได้บริจาคที่ดินประมาณ 163 ไร่เพื่อสร้างเป็นวัด ท่านได้พิจารณาเห็นว่าโยมมารดาของท่านแก่ชรามากแล้ว สมควรที่จะอยู่ช่วยดูแล เป็นการตอบแทนบุญคุณของมารดาด้วย ท่านจึงตกลงใจรับนิมนต์ ได้เริ่มสร้างวัดนี้เมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2498 ตั้งชื่อว่าวัดป่าบ้านตาด จนถึงปัจจุบัน ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมวิสุทธิมงคล เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 ลุถึงวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2554 ท่านได้ละสังขาร สิริรวมอายุ 97 ปี 5 เดือน 18 วัน เป็นพรรษาที่ 77 อาจาริยธรรม หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ได้กล่าวถึงท่านพระอาจารย์หลวงปู่มั่น ภูริทัตตเถระ ด้วยความเคารพเทิดทูนอย่างสูงสุดดังนี้ เราพูดถึงพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น เราเคารพท่านสุดขีด ในหัวใจของเรานี้อยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นหมดเลย เราพูดจริงๆ เพราะเหตุว่าเราคิดมาตั้งแต่เราเป็นพระหนุ่มพระน้อย ที่เสาะแสวงหาครูหาอาจารย์ อยากได้ยินได้ฟังหิวกระหายจะเป็นจะตาย เวลาได้ยินได้ฟังจากท่านพระอาจารย์มั่น ใจมันกระหยิ่มยิ้มย่อง เวลาท่านให้การอบรมเหมือนจะเหาะจะบินตัวเบาใจเบาไปหมดทุกส่วนบอกไม่ถูก ธรรมะที่ท่านในการอบรม ก็เป็นธรรมะที่สะดุดใจอย่างยิ่ง ฟังแล้วจิตใจอิ่มเอิบไปหลายวัน แม้เพียงการเห็นการได้ยินท่านแสดงกิริยาอาการต่างๆ ไปตามมารยาทและหน้าที่ ที่ใจเราก็เป็นการดื่มทำไปด้วยอาการนั้นๆ เพราะเป็นคติเครื่องเตือนใจไปในตัวไม่เสียเวลา เพราะเราพึ่งตัวเองไม่ได้ จึงต้องพึ่งครูพึ่งอาจารย์ พึ่งอุบายแนะนำสั่งสอน ตลอดกิริยามารยาทการกระทำต่างๆ เป็นที่ยึดทั้งนั้น เพราะเรายังพึ่งตัวเองไม่ได้ ต้องหวังพึ่งท่านทุกอาการที่เคลื่อนไหว เมื่อพึ่งตัวเองได้แล้ว ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อันนั้นหมดปัญหานอกบัญชีนี้ไปแล้ว ฟังสิ พ่อแม่ครูอาจารย์มั่น ท่านเป็นทั้งพ่อเราทั้งแม่เรา ทุกอย่างรวมอยู่ในนั้นหมด ให้อัตถะให้ธรรมะ ให้ข้อคิดเห็นที่เป็นสิริมงคล สิ่งใดไม่ดีปัดเป่าออกไปด้วยคำสอนทุกแง่ทุกมุม จึงเป็นเหมือนพ่อแม่ของเรา ขอนิสัย พ่อแม่ครูอาจารย์มั่น ให้ขอรวมกันหมดทีเดียว ท่านก็ชี้แจงเหตุผลให้ทราบ ขอในเวลาบวชเป็นอย่างหนึ่ง ขอในเวลาที่บวชเสร็จเรียบร้อยแล้วมารวมกันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่ง ไม่ขัดต่ออาวุโสพันเต เพราะในขณะนั้นเป็นนามลูกศิษย์ขอนิสัยจากอาจารย์ด้วยกันทั้งนั้น ท่านว่าก็ถูกของท่าน แต่มีแปลกอยู่เราไม่เคยเห็น เณรท่านให้ขอนิสัยเหมือนกันนะ คือความพึ่งพิงสำหรับเณรองค์ไหนหนอท่านให้ขอนิสัยลืมไปแล้ว พอได้เป็นแบบฉบับอันหนึ่งให้เป็นข้อคิดสำคัญ ท่านพระอาจารย์มั่นมาพักอยู่แถบบ้านห้วยแคน บ้านนาศรีนวล บ้านโคก บ้านนามน ตำบลตองโขบ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร3 พรรษาติดติดกัน ในพรรษาพระเณรไม่มีมากเพราะเสนาสนะมีจำกัด ซึ่งก็พอดีกับพระเณรที่อาศัยอยู่กับท่านโดยเฉพาะเท่านั้น ส่วนพระเณรจากทิศต่างๆที่ไปรับการอบรมจากท่านตอนออกพรรษานั้นมีไม่ขาดเข้าเข้าออกออกสับเปลี่ยนกันเสมอมา ท่านอุตส่าห์เมตตาสั่งสอนด้วยความเอ็นดูสงสารอย่างสม่ำเสมอ พอตกหน้าแล้งของพรรษาที่3ก็มีญาติโยมจากบ้านหนองผือนาใน ไปอาราธนาท่านพระอาจารย์มั่น ให้มาโปรดที่หมู่บ้านนั้น ท่านรับคำนิมนต์เขาแล้วไม่นานญาติโยมก็พร้อมกันไปรับท่านมาพัก และจำพรรษาที่บ้านหนองผือตำบลนาในอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร ท่านออกเดินทางจากบ้านโคกมาบ้านหนองผือด้วยเท้าเปล่า และพักแรมมาตามรายทางราว 3-4 คืนจึงถึงหมู่บ้านหนองผือ เพราะทางเต็มไปด้วยป่าดงพงลึก ต้องดันด้นซอกซอนมาตลอดสายจนถึงหมู่บ้านหนองผือ เพียงไม่กี่วันที่มาถึงบ้านหนองผือท่านเริ่มป่วยเป็นไข้มาลาเรียแบบจับสันชนิดเปลี่ยนหนาวเป็นร้อนและเปลี่ยนร้อนเป็นหนาว ซึ่งเป็นการทรมานอย่างยิ่งอยู่แรมเดือน ไข้ประเภทนี้ใครโดนเข้ารู้สึกจะเข็ดหลาบไปตามๆกัน เพราะเป็นไข้ชนิดที่ไม่รู้จักหายลงได้ เป็นเข้ากับรายใดแล้วตั้งแรมปีก็ไม่หาย คงแอบมาเยี่ยมเยี่ยมมองมองอยู่ทำนองนั้น คือหายไปตั้ง15 วันหรือเดือนหนึ่งนึกว่าหายสนิทแล้วก็กลับมาเป็นเข้าอีก หรือตั้งเป็นเดือนๆแล้วก็กลับมาเป็นอีก ทั้งนี้เนื่องจากสมัยนั้นไม่มียาแก้กันให้หายเด็ดขาดได้เหมือนกับสมัยนี้ เมื่อเป็นเข้าแล้วต้องปล่อยให้หายไปเอง มิฉะนั้นก็กลายเป็นโรคเรื้อรังไปเป็นปีๆ ถ้าเป็นเด็กโดยมากก็จะลงพุงจนกลายเป็นเด็กพุงโตหรือพุงโร หน้าก็ไม่มีสีมีสันวรรณะเลย ไข้ประเภทนี้ชอบกับคนที่เคยอยู่บ้านทุ่ง แล้วก็ย้ายภูมิลำเนาเข้าไปอยู่ในป่าตามไร่นา และชอบเป็นกับพระธุดงค์กรรมฐานที่ชอบเที่ยวซอกแซบไปตามป่าตามเขาโดยมาก ท่านพักอยู่ที่หนองผือ ปรากฏมีพระเณรมากขึ้นโดยลำดับ เฉพาะภายในวัดในพรรษาหนึ่งๆก็มีถึง 20-30 กว่าองค์อยู่แล้ว นอกจากนั้นยังมีพระเณรพักและจำพรรษาอยู่ตามหมู่บ้านเล็กๆ แถบใกล้เคียงอีกหลายแห่ง แห่งละ2 องค์บ้าง 3 องค์บ้าง 4-5 องค์บ้าง แห่งละ 90 องค์บ้าง วันประชุมทำอุโบสถปรากฏมีพระมารวมทำอุโบสถถึง 30-40 องค์ก็มี รวมทั้งในวัดและบริเวณใกล้เคียงแล้ว มีพระเณรไม่ต่ำกว่า 50-60 องค์ นอกพรรษายังมีมากกว่านั้นในบางครั้ง และมีมากตลอดมานับแต่ท่านไปจำพรรษาอยู่ที่นั่น เวลากลางวันพระเณรต่างปลีกตัวเข้าไปอยู่ในป่าลึกนอกบริเวณวัดเพื่อประกอบความเพียร เพราะป่าดงที่ตั้งสำนักรู้สึกกว้างขวางมากเป็นสิบสิบกิโลเมตร ยิ่งด้านยาวด้วยแล้วแทบจะหาที่สุดป่าไม่เจอ เพราะยาวไปตามภูเขาที่ติดต่อกันไปอย่างสลับซับซ้อนจนไม่อาจพรรณนาได้ อำเภอพรรณานิคมทางด้านทิศใต้โดยมากมีป่าแต่เขาทั้งนั้น จนไปจดจังหวัดกาฬสินธุ์ เวลาท่านพระอาจารย์มั่นไปพักอยู่วัดป่าบ้านหนองผือ จึงเป็นจุดศูนย์กลางแห่งพระธุดงค์กรรมฐานดีมาก ที่ท่านต้องมารวมฟังปาฏิโมกข์และฟังโอวาทตามโอกาสตลอดเวลา เกิดข้อข้องใจทางด้านภาวนาขึ้นมา ก็มาศึกษาได้สะดวก พอออกพรรษาหน้าแล้ง ท่านผู้ประสงค์จะขึ้นไปพักอยู่บนเขาก็ได้ ในถ้ำหรือเงื้อมผาก็ได้ จะพักอยู่ตามป่าดงธรรมดาก็สะดวก เพราะหมู่บ้านมีประปรายอยู่เป็นแห่งๆ แห่งละ10หลังคาเรือนบ้าง 20-30 หลังคาเรือนบ้าง แม้บนไหล่เขาก็ยังมีหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆ ที่อาศัยทำไร่ทำสวนอยู่แทบทั่วไป แห่งละ 5-6 หลังคา ซึ่งปลูกเป็นกระต๊อบเล็กๆ พอได้อาศัยเข้าโคจรบิณฑบาต บ้านหนองผือตั้งอยู่ในหุบเขาซึ่งทั้งสี่ด้านหรือสี่ทิศมีป่าและภูเขาล้อมรอบ แต่เป็นหุบเขาที่กว้างขวางพอสมควร ประชาชนทำนากันได้สะดวกเป็นแห่งๆไป ป่ามีมากภูเขาก็มีมาก สนุกเลือกหาที่วิเวก เพื่ออัธยาศัยได้อย่างสะดวกเป็นที่ๆไป ฉะนั้นพระธุดงค์จึงมีมากในแถบนั้น และมีมากทั้งหน้าแล้งหน้าฝน สมัยที่ท่านพระอาจารย์มั่นพักอยู่ พระธุดงค์ทยอยกันเข้าออกวัดป่าบ้านหนองผือไม่ค่อยขาดในแต่ละวัน ทั้งลงมาจากภูเขาที่บำเพ็ญ มาฟังการอบรม ทั้งออกไปป่าและขึ้นเขาเพื่อสมณธรรม ทั้งมาจากอำเภอจังหวัดและภาคต่างๆมารับการอบรมกับท่านมิได้ขาด ยิ่งหน้าแล้งพระยิ่งหลั่งไหลมาจากที่ต่างๆตลอดจนประชาชนจากอำเภอและจังหวัดต่างๆทั้งใกล้และไกล พากันมากราบเยี่ยมและฟังโอวาทจากท่านมิได้ขาดแต่ล้วนเดินด้วยเท้าเปล่ากันทั้งนั้น นอกจากผู้หญิงที่ไม่เคยคิดเดินทางไกลและคนแก่เท่านั้นที่ว่าจ้างล้อเกวียนเข้าไปส่งถึงวัดป่าบ้านหนองผือ ห่างจากอำเภอพนานิคมเข้าไปในหมู่บ้านหนองผือถ้าไปทางตรง แต่ต้องเดินตัดขึ้นเขาไปราว500เส้น ถ้าไปทางอ้อมโดยไม่ต้องขึ้นเขาก็ราว600เส้น ผู้ไม่เคยเดินทางไปไม่ตลอด เพราะทางตรงไม่มีหมู่บ้านในระหว่างพอได้อาศัยหรือพักแรม พระที่ไปหาท่านต้องเดินด้วยเท้ากันทั้งนั้น เพราะไม่มีทางที่รถยนต์พอที่จะเข้าไปได้พระธุดงค์ปกติท่านชอบเดินด้วยเท้ากัน ไม่ชอบขึ้นรถขึ้นราเพราะไม่สะดวกเกี่ยวกับคนมากเวลาท่านเดินธุดงค์ท่านถือเป็นความเพียรไปพร้อมในเวลานั้นด้วย ไม่ว่าจะไปป่าใดหรือว่าภูเขาลูกใด เพียงตั้งความมุ่งหมายไว้แล้วท่านก็เดินจงกรมไปกับการเดินทางนั่นแหละ โดยไม่คิดว่าจะถึงหมู่บ้านวันหรือค่ำเพียงไร ท่านถือเสียว่าค่ำที่ไหนก็พักนอนที่นั่น ตื่นเช้าค่อยเดินทางต่อไป ถึงหมู่บ้านแล้วค่อยเข้าโคจรบิณฑบาตมาฉันตามมีตามเกิด ไม่กระวนกระวายในอาหารที่ว่าจะดีหรือเลวประการใดเพียงยังอัตภาพให้เป็นไปในวันหนึ่งๆเท่านั้น ท่านถือเป็นความสบายสำหรับธาตุขันธ์แล้ว จากนั้นก็เดินทางต่อไปอย่างเย็นใจ จนถึงที่หมาย ท่านเดินเที่ยวหาทำเลที่เหมาะกับอัธยาศัยจนกว่าจะพบที่มุ่งหมายไว้แต่น้ำเป็นสิ่งสำคัญในการพักบำเพ็ญ เมื่อได้ทำเลที่เหมาะแล้วจากนั้นก็เร่งความภาคเพียรเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาทั้งกลางวันกลางคืน มีสติประคองใจมีปัญญาเป็นเครื่องรำพึงในธรรมทั้งหลายที่มาสัมผัสกับอายตนะ พยายามเกลี้ยกล่อมใจด้วยธรรมที่ถูกกับจริต ให้มีความสงบเย็นเป็นสมาธิ โปรดติดตามประวัติพระธรรมวิสุทธิมงคล พระอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนตอนต่อไปในคลิปหน้าสวัสดีครับ